ค่ะ
น้องโบนอนอยู่ด้านด้านมาทางด้านนี้
ด้านใน ด้านด้าน
ด้านด้านใน
อีกด้านหนึ่งค่ะ อีกด้านหนึ่งค่ะ
อีกด้านหนึ่ง
ค่ะ
และตัวคุณพรชุลีเนี่ยนอนอยู่อยู่อยู่ด้านริมทางเดินทางนี้
ค่ะ
แล้วก็น้องโบนอนด้านใน
ค่ะ
ตกลง
พูดง่ายๆว่าถ้าหันหน้าเข้าเวทีเนี่ยน้องโบอยู่ทางขวามือของคุณพรชุลีคุณพรชุลีอยู่ซ้าย
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วตอนนั้นประมาณห้าทุ่มเศษเศษเกือบเกือบเที่ยงคืน ตอนนั้นน้องโบนอนหลับอยู่
หลับค่ะ
คุณสุริยะใสกำลัง ปราศัยอยู่บนเวที
ช่วงนั้นคุณสุริยะใสเขาขึ้นก่อน
เออคุณสุริยันทองหนูเอียดเดี๋ยวเดี๋ยวผมเล่าตรงนี้นิดหนึ่งขออนุญาตนะ
ครับ
ผมแกนนำขึ้นคนสุดท้าย แล้วสุริยะใสบอกว่าผมขอต่ออาจารย์
ใช่
พอสุริยะใสเสร็จเนี่ย สุริยันทองหนูเอียดหรือหมี แกนนำพันธมิตรที่เชียงใหม่ขึ้นในระหว่างนั้นเกิดเหตุพอดีผมเดินห่างออกไป
แล้วเป็นยังไงครับมีเสียงระเบิดมาแล้วเหตุการณ์เป็นยังไงช่วยเล่านิดนึง
ก็เสียงมันดังแล้วมันเหมือนหลังคามันสะเทือนนะนะ แล้ว แล้วลืมตาขึ้นมาก็เหมือนจะลุกขึ้น ลุกขึ้นนั่งเลย แล้วพอจะลุกขึ้นนั่งก็ยกขาขึ้นแบบ มันเห็นก็เห็นตัวเองมีแผลแล้วใช่ไหม ก็หันไปหาโบว่า
ตัวคุณพรชุลีเองมีแผล
ว่าเรา มีแล้วค่ะอาจารย์
แล้วก็เลยหันไปหาโบ
โบจะบอกว่าโดน โดนแล้วไม่รู้โดน คือคิดว่า คิดว่าเป็นระเบิดเหมือนกันอะไรตอนนั้นนั้นก็บอกว่าน่าจะเป็นระเบิดว่าเราโดนแล้ว จะบอกกับโบ แล้วโบเป็นคนหลับลึก ก็แบบว่า
ฮะ
สงสัยคงจะหลับ ก็ปลุกเขย่าเขาจนหัวเขาเลื่อนออกจากกระเป๋าไง ก็เห็นเลือดที่พื้น
เขานอนหนุนกระเป๋าอยู่
ค่ะ
นอนหนุนเป้
ฮะ
กระเป๋าใบหนึ่งก็หนุนกันสองคน
ออกกระเป๋าใบหนึ่งหนุนสองคน
ค่ะ
อ๋อหนุนไปเดียวกัน
แล้วหัวเขาหลุดออกมาจากกระเป๋า
ค่ะ
ก็เลยเห็นที่ที่ท้ายทอยเห็นเลือด
ค่ะ
แล้วยังไงครับ
ก็เรียกให้เขาคนช่วย แล้วมีพี่ผู้ชายคนนั้นไม่ เขาก็วิ่งมา เขาถามว่าโดนเหรอว่าโดนน้องก็โดนที่หัวให้ช่วยน้องเขาก่อน แล้วแกก็อุ้มโบวิ่งไปเลย
อืม
แล้วมีพวกกาดเข้ามาอีกทีก็ช่วยเราไปที่เต็นท์พยาบาลก็ส่งโรงพยาบาล แต่ตอนนั้นคือเราไม่รู้ว่าโบอยู่ไหน
ครับ
แล้วก็โทรศัพท์บอกไปที่บ้านบอกให้ตามหาโบ เพราะโบไม่รู้ว่ามีแบบมันได้เอากระเป๋าบัตรประชาชนหรือเปล่าเราไม่รู้ไง
ครับ
พอกลับมาจากทำงานก็ออกกันมาเลย
ฮะ
ตัวคุณพรชุลีเองโดนที่ไหน
ที่เข่าค่ะ
ที่เข่าด้านไหน
ด้านซ้ายค่ะ
เข่าด้านซ้ายเหนือหัวเข่าขึ้นมานิดหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็ เป็นรูลงไปนะฮะ
ค่ะ
แล้วบัดนี้เนี่ยแผลเป็นไงบ้าง
ก็แผลหายแล้วค่ะ แต่มันเหมือนรู้สึกชาๆยังไม่รู้
ชาด้านด้านไหน
ด้าน ด้านซ้ายนะคะ
ด้านซ้ายรู้สึก ตัวจะชาแขนชาขาชา
มัน มันเมื่อยๆไปอย่างเงี้ยนะคะ มันไม่ มันไม่สบายใจอย่างนี้ เพราะรู้ไอ้สะเก็ดมันก็ยังอยู่ข้างใน ไม่ได้ออก
สะเก็ดยังอยู่ข้างในยังไม่
ค่ะ
อ๋อแล้วโดนสะเก็ดระเบิดฝังข้างใน
ได้เอาออก
ค่ะ
อืมขณะนี้ก็เลยรู้สึกไม่ค่อยสบายใจ
ค่ะ
ไม่รู้ว่ามันจะมีอาการข้างเคียงอะไรไหมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ทีนี้พอเกิดเหตุพอเกิดเหตุแล้วการช่วยเหลือการช่วยชีวิตการพยาบาลชีวิตเนี่ยเป็นยังไงฮะ
คุณวนิดาคุณวนิดาได้ยินแล้วก็เข้ามาอย่างไง
ก็เข้าไปดูที่ เต็นท์พยาบาลนั้นก็ปรากฏว่ามีคนเจ็บอยู่ประมาณ ห้าหก คน หนึ่งในนั้นก็คือน้องโบ แล้วก็ดูอาการเนี่ยเขาจะหนักกว่าทุกคน คนอื่นจะเหมือนมีแผลเล็กน้อย
อืม
แล้วก็ช่วยเหลือตัวเองได้ แต่น้องโบนี่เขานอนนิ่ง แล้วก็มีอาสาสมัครคนหนึ่งอ่ะกดใช้ผ้ากดที่ศีรษะเขาไว้
อืม ครับ
มีเลือดซึมออกอะค่ะ
ตรงไหนฮะด้านหลังด้านหน้า
ด้านประมาณด้านหลังๆอะค่ะ
ด้านหลัง
เขานอนตะแคงนิดๆ ตอนนั้นก็เลยเข้าไปเขย่าเขาแล้วก็เรียกเขาว่าเป็นยังไงบ้าง ถามเขาเนาะ เราจะดูระดับการรู้สึกตัว ปรากฏว่าเขาไม่ตอบแล้วก็แบบตาเขาเหมือนเลื่อนลอย เหมือนคนไม่ไม่ค่อยรู้สึกตัว แต่เขาก็ขยับนะ เขาพลิกตัวไปทีนึงอะ เราก็เลยรู้สึกว่าเขายังหายใจยังมีชีวิตอยู่ แต่เหมือนสภาพกึ่งไม่รู้สึกตัวค่ะ ก็เลยวิ่งออกไปนอกเต็นท์แล้วตะโกนว่าตรงนี้มีคนเจ็บหนักขอรถพยาบาลด่วน
อืม
ก็มีคนตอบมาว่ารถพยาบาลเนี่ย นำคนเจ็บหนัก ซึ่งมีคืนนั้นเหมือนจะมีเจ็บสาหัสสามคนรวมน้องโบอะค่ะ นำคนเจ็บหนักสองคนเนี่ยไปแล้ว ดังนั้นเนี่ยก็เหมือนรถจะหมดละ คุณหมอคนหนึ่งก็ปรากฏตัวแล้วคุณหมอบอกว่าเป็นหมอนะ ก็มาช่วยเรา แล้วก็บอกว่าช่วงที่รอรถให้น้ำเกลือก่อน ช่วงนั้นจะจับชีพจรเป็นระยะ ยังจับชีพจรได้อยู่นะ
ฮะ
ถึงเต็นท์ใหญ่ก็คือ
มีหมออยู่ใช่ไหมฮะ
มีหมออยู่
อืม
ก็รีบเคลื่อนย้ายน้องโบลงเตียง พอเคลื่อนย้ายน้องโบเตียงเนี่ยคำชีพจรครั้งสุดท้ายก็คือไม่มีละ ก็บอกกับหมอว่าหมอคำชีพจรไม่ได้แล้วนะ
อืม
ก็เลยทำการช่วยปั๊มหัวใจเลย ก็คือหมอจะเป่าปากไปสองทีแล้วเราก็
อ๋อ
ลุกขึ้น ปั๊มหัวใจแล้วก็สลับกันปั๊ม
ครับ
ก็พอดีรถมาถึงก็เคลื่อนย้ายน้องโบ
ตกลงก็ส่งไปโรงพยาบาลไหนครับ
ไป ค่ะ วันนั้นไม่แน่ใจเพราะว่า ช่วงฉุกละหุกเลยไม่ได้สังเกตว่าเป็นของวชิระหรือของที่
รามา
ไปที่ไหนนะครับ
ที่
รามาค่ะอาจารย์
ค่ะ
ตกลงว่า
อืม
พบว่าไปที่รามา
บางครั้งก็ ค่ะ
แล้วแล้วในที่สุดน้องโบเสียชีวิตเมื่อไหร่
เอ่อเสียชีวิตอีกสามวันถัดมาค่ะอาจารย์
อีกสามวันถัดมา
ค่ะ
อืมก็อยู่ได้เพียงแค่สามวันนะครับ
อืม
ครับ
อาจารย์สมเกียรติฮะตั้งแต่เดี๋ยวต้องเขียนถามอาจารย์สมเกียรติในช่วงนี้เพราะว่าเดี๋ยวช่วงหน้าอาจารย์สมเกียรติเนี่ยจะติดภารกิจนะฮะ ตั้งแต่มีการชุมนุมอาจารย์อยู่กับการชุมนุมของภาคประชาชนมาโดยตลอดเนี่ยเคยมีความคิดหรือว่าความ เอ่อ เคย ว่าประชาชนที่มาชุมนุมเนี่ยจะถูกกระทำด้วยอาวุธสงครามจนถึงขั้นว่าจนถึงขั้นต้องบาดเจ็บสาหัสขนาดนี้เนี่ยเคยเจอมาก่อนไหมอาจารย์
หรือเคยคิดบ้างไหมว่าอาจจะมีอย่างนี้
เออผม ไม่เคยคิดว่ามันจะมาเข้ามา ในใจกลางของทำเนียบรัฐบาล แต่แนวรบด้านนอกระดับกาดที่ปะทะกันเนี่ย อาจจะมีบ้าง เพราะว่ามันเป็น เอ่อ ม็อบของพันธมิตรมันเป็นม็อบที่ ที่มีแนวป้องกันในด้านนอกแต่ด้านในเนี่ยมันมันไม่มีแนวป้องกันที่ชัดเจนพอ
อ่า เพราะส่วนใหญ่มีแต่ผู้หญิงกับคนแก่ด้วย
อ่าแล้วมีลักษณะคนร่วมชุมนุมก็ผู้หญิงคนแก่แล้วก็เด็ก
อืม ครับ
เอ่อ แล้วก็มีม็อบอีกม็อบหนึ่งที่เราเรียกว่าม็อบนปคเนี่ยอยู่ด้านนอกเพราะฉะนั้นแนวรบเราจึงป้องกันด้านด้านนอกเป็นหลัก
ฮะ
สังเกตการการปราการของเราจะอยู่ที่มัคควานใช่ไหม
อืม
ครับอ่าเป็นด่านหน้า
ลักษณะ ด่านหน้าเรามีกระสอบทรายมีลวดหนามอะไรเนี่ยอยู่อยู่ที่นั่นเนี่ย
ครับ
เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้เราไม่คิดว่ามันจะมีอะไรนะการใช้ไอ้อาวุธสงครามวิถีโค้งนั่นเข้ามา
อืม
อันนี้เป็นเรื่องใหญ่มากเพราะว่ามันมันแสดงถึงว่ามันสั่งให้มีการจัดการ
อย่างนี้มันกะเอาให้ตาย
มันเอาให้ตายสั่งให้มีการจัดการเพราะลำพังมันมันเปิดแนวรบมาด้านหน้ามันนั่นไม่ได้อยู่แล้วเพราะกำลังเราเนี่ยระบบการเราเข้มแข็งมากพูดง่ายๆนะเราเรา
ครับ
เราไม่มีแนวป้องกันที่เป็นอำนาจรัฐเลยไม่ว่าจะเป็นตำรวจหรือทหาร
ฮะ
เราต่อสู้กันตามลำพังจริงของคนที่รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์จริงๆเพราะการเพราะนั้นการลุกขึ้นสู้คราวนี้เนี่ยจึงการเป็นการลุกขึ้นสู้ของภาคประชาชน
อืม
โดยอาจจะมีตำรวจเป็นศัตรูด้วยซ้ำไปตำรวจบางส่วนบางพวกนะนะแล้วทหารเนี่ยวางเฉยเมินเฉยซุ่มซ่อนรอคอยโอกาสนะลักษณะนี้จึงจึงเกิดการต่อสู้ที่เราเรียกว่าการต่อสู้
ฮะ
พลังของภาคการเมืองภาคประชาชนโดยแท้แล้วก็มีระบบการจัดตั้งของตนเอง แนวรบด้านนี้จึงเป็นแนวรบที่เขาต้องการทะลุทะลวงให้ให้ถึงเวทีถ้าเราสังเกตดูสั้นๆนะ การยิงเราเชื่อว่ายิงมาจาก วัดเบญจานะโรงเรียน
ทางที่มัน
แถวแถววัดเบญจ
ตั้งแต่ด้านนั้นวิถีโค้งมันจะมาอย่างนี้แล้วมันจะขยับมาขยับมาใกล้ๆเวทีใจกลางเพราะมันยังตั้งไม่ได้ครั้งแรกมันตั้งได้ขนาดนี้ครั้งที่สองมันจะเลื่อนเข้ามาครั้งที่สามมันจะเลื่อนเข้ามาแกนนำบอกตอนนี้มันเริ่มตั้งองศาที่ที่เวทีใหญ่นะ
ครับ อ๋อ ฮะฮะ มันไม่ใช่ยิงขู่
เออแนวแนวรบของเราจะต้องเป็นแนวรบที่กระจายแล้วแกนนำเลยประกาศเอ่อดาวกระจายไปเลยแล้วดาวกระจายนำไปสู่การ
มันยิงหวังผลแน่ๆอืม
เอ่อดอนเมืองจากกระทรวงการคลังผมไปกระทรวงการคลังรับผิดชอบนะฮะแล้วก็ไปสู่ดอนเมืองไปสู่สุวรรณภูมิลักษณะดาวกระจายเราจะไปตกเป็นเป้าของเขาไม่ได้อีกแล้ว
หมายความว่าถ้ายังอยู่ที่นี่เนี่ยก็จะถูกไอ้กระไอ้ M เจ็ดสิบเก้า แบบเนี้ย
เลื่อนเลื่อนไปที่เวทีใหญ่
แล้วก็ยิงไปเรื่อยๆ
ยิงไปเรื่อยแบบตั้งองศาอาจารย์เข้าใจไหมตั้งองศาตุ้มแรกมันอยู่ตรงนี้ตุ้มต่อไปเป็นเจนกิจตุ้มต่อไปเป็นน้องโบ
อืม ตกลง
ฮะ
ตุ้มต่อไปมันมาหน้าเวทีนี่แน่เพราะว่ามันเข้าใกล้กล้องที่ถ่ายทอดสดแล้ว
เป็น ตกลงจะตั้งป้อมค่ายเหมือนบางระจันไม่ได้
ไม่ได้
เพราะสมัยนั้นเนี่ยป้อมค่ายบางระจันอย่างมากมันก็เอาบันไดมาพาดแล้วมันก็ปีน
ครับ
อืม
แต่เที่ยวนี้มันไม่ใช่บันไดพาดมันยิงระเบิดลง ตกลงตกลงมันอยู่ไม่ได้
ผมจำได้เลยห้าแกนนำประชุมกันว่าเราจะไม่ยอมสูญเสียประชาชนอีกแล้วเรามาตกเป็นเป้าเที่ยวปราศัยและแสดงดนตรีมวลชนก็ชื่นชอบเราเราต้องเปิดแนวรบทั่วแล้วเราถึงไปกระทรวงการคลังไป ดอนเมืองสุวรรณภูมินะฮะแล้วก็ยุทธการสุดท้ายที่สุวรรณภูมิมันก็เลยเกิดการยุบพรรคขึ้นมา
ดอนเมืองสุวรรณภูมิ ครับ
แล้วก็มีการสลายตัว
อืมครับ
ครับก็เห็นภาพนะฮะมันมีเหตุมีผลอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้คงต้องพักก่อนนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าจะได้กลับมาพูดคุยกันต่ออย่างต่อเนื่อง